ราศีตุล ด้านการงาน ระยะนี้อาจจะประสบปัญหากับหัวหน้างาน ที่ไม่พอใจเราทำให้เกิดความขัดแย้งอยู่บ่อยๆ ขอให้ระมัดระวังอารมณ์ อาจจะทำให้มีผลกระทบกับงาน แนะนำให้ไปทำบุญกับบ้านพักคนชรานะคะ หรือให้เงินพ่อแม่บ่อยๆ และเข้าไปขอพรท่านบ้างค่ะ ด้านการเงิน ระยะนี้เรื่องเงินมีติดขัดบ้างนิดหน่อย แต่คุณก็สามารถเอาตัวรอดไปได้ และในอนาคต คุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายก้อนโตเกิดขึ้นนะคะ ความรัก คนที่มีคู่ช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องการใช้อารมณ์กับคนรัก บางเรื่องเล็กน้อยมากก็ไม่ควรไปทำลายบรรยากาศให้ขุ่นมัวนะคะ ท่านต้องการดูดวงกับอาจารย์รตีแบบส่วนตัว ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ สาม ห้า สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า